ครับสวัสดีครับวันนี้พาพี่บ้านน้องมาอยู่กับไร่เอ็มเกษตร ชาแนลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง วันนี้พาพี่บ้านน้องมาเตรียมพื้นที่ปลูกดาวเรืองครับ อยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม พื้นที่ปลูกดาวเรืองเขาประมาณ ห้าหมื่นต้นครับ แปดไร่พี่น้องห้าหมื่นต้น สารวัตรพองจัดให้คือเก่าแล้วครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด เนียนๆเลยครับไม่ปั่นให้เนียนๆเลยครับพี่น้อง L สี่เจ็ดศูนย์แปดมันนี้มาแต่เสาแหน่จะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งานปั่น วานเขาเพิ่นหลาย มือละสามสิบสี่สิบไร่หมดแล้วครับ ไอ้เพิ่นปีกเวลามาปั่นให้ครับ เดี๋ยวพายุฝนเข้ามามันจะ ปลูกบ่ได้พี่น้องดาวเรือง สารวัตรพองจัดให้ เนียนๆเลยพี่น้อง ปลูกดาวเรืองครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับวันนี้ เอากลับมาเตรียมพื้นที่ปลูกดาวเรืองครับ พื้นที่ปลูกประมาณ พื้นที่ปลูกแปดไร่พี่น้องบ่แม่นประมาณแปดไร่แปดไร่พี่น้อง นี่ครับเนียนๆเลยครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปดครับ สารวัตรพวงจัดให้ครับ แปลงรางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาแปลงข้างบนครับ วันนี้เขาต้องเดินสายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเขาจะได้ปลูก หญ้ามันหลายพี่น้อง ฝนมันตกมาใส่น้ำ หญ้าอยากกินหลายหน่อยครับ หลังปลูกนี่เขาต้องเอาปูนขาวมาห้อยอีกเทียนึงนะครับพี่น้อง อย่าเป็นเชื้อราครับ เบิ่งหัวหญ้าพี่น้อง หัวหญ้ายังหลายอยู่เลย เปลี่ยนไร่ปั่นสามชั่วโมงครับ เปลี่ยนไร่สามชั่วโมงพี่น้องปั่นซื้อ อันนี้ก็หกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้วครับ มื้อนี้ครึมๆครับมื้อนี้ เหมือนฝนจะตกครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวตอนปลูกเกี่ยวไม่ สายไม่พี่น้องรับชมอีกครับ สำหรับที่นี่ฝากพี่ฝากน้องไปสำเนียงกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้น้ำนะครับเจ้าเอ็มการเกษตร ชาแนล ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ